กัน อันนี้ เรียนรู้อุปกรณ์เครื่องแก้วทางวิทยาศาสตร์หรืออุปกรณ์ทางวิทยาศาสตร์นะครับ ที่เรียนเห็นไปแล้ว อันที่แล้วที่เราเรียนกันคืออะไรครับนี้ เราเรียกว่าอะไรนะ อ่า เราเรียกว่าบีเกอร์ใช่หรือไม่ครับ บีเกอร์มีหน้าที่ทำอะไรครับ ในการตวงสารละลายคำว่าสารละลายคืออะไร คือการนำสารที่เป็นของแข็งมาละลายกับตัวถูกทำละลาย เช่น น้ำกับน้ำตาล น้ำตาลเป็นของแข็งถูกไหมครับ ตัวทำละลายคืออะไรครับ ตัวน้ำ จากนั้นเรามาก็ใส่ในบีกเกอร์แล้วเราก็คน อันนี้บีกเกอร์ โอเคไหมครับ ส่วนต่อมาอันนี้เราเรียกว่าขวดลูกชมพู่ไว้ในการเกาะตวงสารเหมือนกันหรือใส่สารเคมีใช่หรือไม่ครับ อ่าต่อมาครูขอข้ามไปนิดนึงบีกเกอร์ ครูบอกว่าบีกเกอร์มีหลายขนาดไหม มีทั้งขนาดใหญ่แล้วก็ขนาดเล็ก บางทีเราใช้สารที่ปริมาณที่ไม่เยอะถูกไหมครับ เราก็ต้องเลือกใช้บีกเกอร์ที่มันมีขนาดเล็กลง เข้าใจหรือยัง อ่า ต่อมาอันนี้ เคยเห็นไหมเนี่ย มีใครเคยเห็นบ้าง อ่า เขาเรียกว่าอะไรครับ กระบอกอะไร กระบอกอะไรเอ่ย กระบอกตวงสาร โอเคไหมครับ เราเรียกว่ากระบอกตวงสาร สังเกตนะ บีกเกอร์เราตัวเลขมันจะมีขีดค่อนข้างห่าง แต่พอเป็นกระบอกตวงสารขีดมันถี่ขึ้นใช่หรือไม่ อันนี้กระบอกตวงสารมันต้องใช้ความละเอียดที่มากกว่าบีกเกอร์ สามารถวัดปริมาณสารได้ละเอียดกว่า ต่อมาลูก อันนี้คือหลอดทดลอง โอเคไหมครับ หลอดทดลองไว้ทำอะไร ไว้ในการทดลองสารเคมีต่างๆ สังเกตไหมอุปกรณ์วิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่จะเป็นเครื่องแก้วใช่ไหมครับ เครื่องแก้วเหล่านี้จะเป็นเครื่องแก้วที่ทนความร้อน บางทีเราต้องไปนำไปใช้กับความร้อนด้วย ต้มกับไฟตะเกียงแอลกอฮอล์ด้วย อันนี้เป็นขวดก้นกลม ไว้เขย่าสาร โอเคไหมครับ อ่า ส่วนนี้ ช้อนตักสารนะครับ อันนี้ที่บ้านมีบ้างไหมเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรครับ ครกบดสารเคมี หรือบดของแข็ง ไม่ใช่เอาครกแกงบ้านเรามาบดบดบดไม่ได้นะ มันมีครกทางวิทยาศาสตร์นำมาบดด้วย อ่า ส่วนสุดท้าย ใครรู้จักบ้างนี่คืออะไรเนี่ย เข็มหรือหลอด อ่า เราเรียกว่าหลอดฉีดยาหรือสลิงนะครับ สังเกตนะหลอดฉีดยาของนักเรียน มันจะมีด้วยกันหลายขนาดใช่หรือไม่ มีขนาดเล็กขนาดใหญ่ ใครเคยไปฉีดวัคซีนโควิดหรือยัง อ่าหลอดเขาเล็กไหม เออถ้าเขาเกิดใช้หลอดนี้หลอดใหญ่นี่กล้าไปฉีดไหมอ่ะ ฉีดปุ๊บโอ้โหแทนที่เป็นโควิดหายตายเลยทันทีไม่ใช่นะครับเราต้องเลือกปริมาณหลอดด้วย อ่ะคราวนี้ ครูจะเล่นได้ลองตวงสารบ้างแต่อาจจะทำเป็นรายคนไม่ได้ทำทุกคือทำพร้อมกันทั้งไม่ได้สังเกตไหมอุปกรณ์เราไม่เพียง พอ นะครับ วิธีการทำง่ายๆเลยนักเรียนครูจะใส่สารลงไปนี่น้ำสี ผสมอาหารลงไปในบีกเกอร์นี้ก่อน นี่สีอะไร เราเรียกว่าสีผสมอาหารโอเคใส่ไปแล้ว จากนั้นเอาสีอะไรดีครับสีเขียวไหม เอาสีเขียวนะสีเขียวใส่ลงไป อ่าสวยสวยเอาสีอะไรดีสีเหลืองกับสีส้ม เหลืองเหรอเอาสีเหลือง อ้าว จากนั้นนักเรียนครับเราจะใช้อันนี้ลูก เป็นแท่งแก้วใช่ไหมครับเราเรียกว่าแท่งแก้วคนสารอ่ะใครอยากคนสารบ้างอ่ะน้องเปรมมา อ่ะคนสารให้สีผสมอาหารกับน้ำเข้าด้วยกันอ่ะคน อ่าคนคนให้มันละลายเข้าด้วยกัน อ่าต่อมาสีอะไรต่อสีเขียวอ่าคนคนเร่งๆหน่อยแลใส่เองโยกย้ายไปมาก็ได้คนคนกลายเป็นสีดำพ้นเลยใช่ไหมครับอ่าต่อมาคนสีเหลือง อ่าโอเค thank you พอเราคนเสร็จแล้วคราวนี้ งานของนักเรียนเดี๋ยวครูจะให้แต่ละคนเนี่ยมาตวงสาร นะครับโดยเอาจากบีกเกอร์เนี่ยมาใส่ในหลอดทดลองอ่ะครูสาธิตให้ดูก่อนโอเคไหมครับเอาสีแดงก่อนนะเดี๋ยวนักเรียนต้องออกมาทำเองนะครับ อ่ะครูใส่ไปก่อน อันนี้ตัวเลขในบีกเกอร์มียี่สิบ สี่สิบ หกสิบแล้วก็แปดสิบหน่วยเป็นมิลลิลิตรใช่หรือไม่ อ่าคราวนี้ครูใส่ไปที่หกสิบโอเคไหมครับ อ่าเวลาใส่นักเรียนสังเกตนะ เราต้องมองต่ำกว่าบีกเกอร์ มองที่ท้องของน้ำมัน และตัวเลขต้องไม่ขีดที่หกสิบพอดี โอเคไหมครับอ่ะคราวนี้ ใครอยากลองมาใส่สารบ้าง อ่ะน้อง น้องข้าวหอมมา อ่ะข้าวหอมครับอ่ะคราวนี้ข้าวหอมครับครูอยากได้น้ำสีเอาสีอะไรดีลูก เอาสีแดงเอาเลขเท่าไหร่ดีสี่สิบอ่าคราวนี้ข้าวหอมถือมือนี้อ่าถือมือหนึ่งโอเคไหมครับมือหนึ่งถือสารเคมี อ่าใส่ลงไป เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งสี่สิบนี้ลูกตั้งมือตั้งไว้อ่าคราวนี้ใส่ลงไปให้ถึงสี่สิบ อ่า โอเคเก่งมากเลย ถึงหรือยังอ่ะเล ยถ้าเลยทำยังไงดีลูกต้องใส่คืนไปไหม เอาใส่คืนไป ดูกะให้ดีๆนะถึงสี่สิบนะลูกถึงยังยังไม่ถึง เอาอีกเทอีก อ่าได้ยังมือสั่นมือสั่นให้มันตรงให้แก้วตรง ถึงหรือยังครับ โอ้เลยอีกเยอะเลยเทอีก เทอีกอีกอ่าเอาถึงสี่สิบหรือยังตั้งกับพื้นตั้งกับพื้นมันตรง ถึงหรือยังเลยไหมเลยต้องทำยังไงครับเทสารไปอีก ตายแล้วนะกว่าจะเสร็จเนาะ ยังโอ้โหยังไม่ถึงอีก เลยอีกเทอีก เทเลยเทเลยเพื่อนว่าเทเลยอ่าโอเค ได้หรือยังเพื่อนๆดูหน่อยได้หรือยัง หรือว่าเลยอีก อ่าได้แล้วเอาตบมือให้พี่ดาวด้วยเอาพี่ข้าวหอมด้วยเออ อ่ะตอนนี้นักเรียนครับ เลขที่หนึ่งคือใคร อ่าพี่ทัศน์ครับคราวนี้ฟังกติกาก่อนโอเคไหมนั่งก่อนสไปยังไม่นับเดี๋ยวเดี๋ยวสไปทำสุดท้ายนะ พี่ทัศน์วิธีการทำทุกคนก็เหมือนกันนะครับ ดูดน้ำสีสีใดก็ได้ ให้เลือกขนาดหลอดฉีดยาเอาเอง โอเคไหม ดูดปุ๊บแล้วคำสั่งครูว่าครูจะให้ไปใส่ใน กระบอกตวงเท่าไหร่ กระบอกตวงมีเท่าไหร่บ้างลูกมีตั้งแต่ห้าจนถึงห้าสิบหน่วยเป็นมิลลิลิตรส่วนเราพิทัศน์คำสั่งของครูเล็ก ใส่สารสีเหลืองๆเนี่ยสารเคมีอ่าลงไปในกระบอกตวงให้ได้ สามสิบพิทัศน์ก็ต้องใส่ อ่าต้องบีบเบาๆนะลูกนะบีบแรงพุ่งใส่ตานะ ยากนะบีบเบาๆจับไว้ด้วยโอเคไหมครับ ถึงยัง ครูว่าเท่าไหร่นะเมื่อกี้ อ่าเท่าอ่า ถึงหรือยัง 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 อ่าวิธีการมองสารครูแล้วให้มองที่ใต้ท้องถูกไหมครับอ่าโอเคพอดีโอเคไหม แต่มันง่ายเกินไปหลอดใหญ่ เราช่วยใช้หลอดเล็กดีกว่า เออหลอดใหญ่มันเร็วเกินไปใช่หรือไม่ อ่าคราวนี้พี่ทัศน์ครับมา อ่าให้เลือกหลอดไหนดีครับยกเว้นหลอดนี้ไม่ให้ หลอดนี้ไม่ให้เอาหลอดไหนดี หลอดนี้ไหมอ่าหลอดนี้อ่ะเปิดเปิด ฝา ไม่เล่นแมวครับลูก อ่าเปิดฝา เอาน้ำสีอะไรอ่าเอาออกก่อนลูกอ่าเอาสีแดงดูดสีแดงดูดมาเต็มก่อนดูดดูดโอเคคราวนี้ พี่ทัศน์ครับ ใส่ ให้ได้ สี่สิบอ่าสี่สิบเบาๆจับมือลูกมือจับนี้อ่า ถึงหรือยัง อ่า ถ้าไม่พอต้องไปใส่อีกอ่าเก่งมากเลย เอาอีกเอาอีกเอาอีกอ่า จับแล้วก็บีบ อ่าดูดูครับดูเดี๋ยวทำให้ถูกนะลูกกีตาร์ครับลูกดูครับ อ่า อ่าบีบ ถึงหรือยัง อ่าถึงแล้วตบมือให้พี่ทัศน์ด้วยสรุปพี่ทัศน์ครับหลอดฉีดยาพี่ทัศน์ดูดน้ำกี่ครั้งลูก กี่ครั้งนะเมื่อกี้หลอดฉีดยา สี่ครั้งเลยใช่ไหมครับอ่าเพราะอะไรลูกหลอดฉีดยาที่พี่ทัศน์ดูดน้ำมันคือสิบสองซีซี มันต้องดูดสี่ครั้งอย่างน้อยถึงจะเท่ากับสี่สิบมิลลิลิตรอ่ะตบมือพี่ทัศน์ด้วย